Love me, love, listen, love me. กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะใกล้ครบ24ชั่วโมงแล้วแต่ก็เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่ได้นอนก็มีเรื่องน่ายินดีมากมายนะถึงแม้จะมีคนมาแซะเธอก็ตามการันตีความฮิตนะฮะด้วยใช้เวลาเพียงแค่18นาทีก็ทะลุ1ล้านวิวแล้วล่าสุดเนี่ยยอดใน YouTube ของเธอแตะ10ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยมีคนมากดไลค์ถึง1,600,000คนและกดดิสไลค์นะฮะหรือว่าไม่ชอบ12,000คนซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นที่น้อยมากครับไม่ถึง1%ในขณะที่มีคนคอมเมนต์มากถึง192 0 0 0คครรัััั้้งงงงแแลวก็ยยงงติดอดอนนบ1มาใไท ในทวิตเตอร์ก็ติดเทรนไปถึง58ประเทศทั่วโลกโดยในโซนอเมริกาใต้เนี่ยก็มาเยอะมากรวมถึงสหรัฐอเมริกาสเปนญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทยด้วยที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นประเทศเกาหลีใต้นะฮะติดเทรนกับเขาด้วยสื่อเกาหลีออกมาชมเธอมากมายครับยกตัวอย่างเช่นโอเซนนะ,ะเขาบอกว่าแม้จะเป็นวิดีโอสั้นๆเพียงแค่12วินาทีเท่านั้นแต่ภาพโพสอันหลากหลายของน้องลิซ่าก็ได้รับความสนใจจากแฟนคลับทั่วโลกลิซ่าสวมชุดหรูหลาแสดงให้เห็นถึงสเสน่ห์ของเธอนอกจากนี้ฉากที่มีมอเตอร์ไซค์ก็ยังทําให้นึกถ เรียกได้ว่าจังหวะดึงดูดใจแฟนคลับมากด้วยบีทที่แน่น อันนี้ก็เป็นคําชมดีๆจากทางสื่อเกาหลีนะครับโอเซนแล้วก็มีเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วด้วยนะฮะว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้างเราก็มาเก็บรายละเอียดเล็กน้อยเริ่มจากฉากรองเท้าบูทฉากนี้ก่อนเลยครับบูทคู่นี้เป็นของแบรนด์มาร์กจาขอบนะฮะราคาอยู่ที่ประมาณ70,000บาทในขณะที่ฉากนี้มีคนแปลความหมายว่าสื่อถึงไชน่าทาวหรือว่าเยาวราชของเมืองไทยนั่นเองซึ่งเป็นสถานที่ที่น้องลิซ่าชอบไปนอกจากนี้ป้ายในซอยนี้ก็มีถึง5ภาษาด้วยกันคือภาษาจีนญ,ญ,ญี่ปุ่นอังกฤษเกาหลีไทยรวมเป็นภาษาที่น้องลิซ่าเนี่ยพูดได ด้านรูปนี้นะที่แสดงความฮิปฮอปของน้องลิซ่าเต็มที่เนี่ยมีคนตีความหมายว่าน่าจะสื่อถึงน้องลิซ่าก่อนที่จะเดบิวต์เป็นสมาชิกวง b l a c k พิงค์จะได้ว่าเป็นการเล่าเรื่องราวของน้องลิซ่านั่นเองการเดินทางของเธอส่วนแดนเซอร์ข้างหลังนะฮะหลายคนมองว่าน่าจะเป็นคุณลีจุงลีโดยผมแกะ2ข้างของเธอเนี่ยซึ่งคนนี้เขาก็เป็นนักออกแบบท่าเต้นตัวแม่ของ YGX ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทของ YG นั่นเองนะครับ อันนี้ก็มาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะสำหรับใครที่สนใจมากกว่านี้ก็ไปดูคลิปที่แล้วได้เลยมาถึงเรื่องชวนปวดหัวบ้างครับเขาบอกว่าสรุปก็คือดนตีเดิมๆแนวเดิมๆพอเดาทางได้สำซากไม่น่าหวังสูงเลย ต้องบอกว่าใจเย็นๆนะครับคุณพี่ MV ตัวเต็มยังไม่ออกมาเลยอย่าเพิ่งตัดสินกันบางทีทีเซอร์ตัวนี้อาจจะเป็นการเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาของน้องลิซ่าก็ได้เขาก็เลยใช้ฉากเดิมๆเข้ามาผสมด้วยในขณะที่ผู้กำกับด้านเพลงอย่างคุณเท็ดดี้พาร์คหรือว่าผู้ออกแบบด้านศิลป์อีกคนนึงเนี่ยก็ยังเป็นคนเดิมของค่าย YG อยู่บางทีก็อาจจะมีบรรยากาศเดิมๆปนมาบ้างหรือต่อให้มันคล้ายเดิมจริงๆนะฮะก็ไม่แปลกนะฮะที่เขาจะดึงสิ่งที่ประสบความสําเร็จอยู่แล้วมาใช้ก็ใจเย็นๆนะครับพี่ยังไงถึงวันจริง่ยไปดูก็อาลืม แล้วเรามาดูว่า4ตีสุดท้ายแล้วน้องลิซ่าจะทํายอดวิวได้เท่าไหร่เห็นก็มีคนตั้งหลายเป้านะไม่ว่าจะเป็น50ล้านวิว80ล้านวิวร้อล้านวิวครับท่านผู้ชมแต่ไม่ว่าจะวิวเท่าไหร่เราก็รักน้องลิซ่าอยู่ดีนั่นแหละ La Lissa Love Me Love Me